สงครามการค้ามารุนแรงมากนะคะ สหรัฐอเมริกาบอกเลยว่าห้ามขายชิปให้จีนในขณะที่ประเทศพันธมิตรนะคะ ออกมาโอดโอยกันเลยค่ะ เพราะว่าการไม่ขายชิปให้จีนนั้นมันเปรียบเสมือนการกรีดเลือด เพราะว่าจะต้องเสียรายได้กันเป็นหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ซึ่งงานนี้คนที่จะต้องออกแววดื้อขึ้นมาอีกสักหน่อย เพราะว่าโดนหนักที่สุดก็คือญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Sai Money Monster นะคะ แล้วก็คลิปเรามาขนาดนี้ได้มีแรงในการทำมีเงินมาสนับสนุนเพื่อที่จะตัดต่อแล้วก็ทำ production อะไรต่างๆนานา ก็ด้วยเงิน support ของทุกท่านนั่นเองขอบคุณมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะ support ช่องของ Sai นะคะ ก็ QR code นี้เลยนะคะ Sai Money Monster หรือว่าแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ มาต่อกันที่เนื้อหากันเลยค่ะ คือตอนนี้เนี่ยนะคะ สงครามการค้ามันหนักมากๆค่ะ ประธานาธิบดีโจ ไบเดนประกาศเลยนะคะว่าประเทศสมาชิกโดยเฉพาะ G7 เนี่ยห้ามขาย Semiconductor ให้จีนเด็ดขาด ซึ่งญี่ปุ่นก็ดูเหมือนแบบยักเยียยักยันว่าจะเอาด้วยไม่เอาด้วยนะคะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ร่วมดำเนินการ ไม่ขายชิปให้จีนกับสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะอะไร เพราะว่างานนี้ญี่ปุ่นโดนหนักมากจริงๆค่ะ โดนหนักมากสุดเลย เรามาเปิดกราฟนี้ดูกันเลยนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิก G7 เขาส่งออกชิปให้จีน 50% ของการส่งออกชิปทั้งหมดเลยค่ะ อย่างบริษัทโตเกียวอิเล็กทรอนของญี่ปุ่นนะคะ เขาคาดการณ์ว่าปีนี้การขายชิปให้จีนนั้นจะทำกำไรได้มากถึง 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าไม่ขายนี่คือเงินที่ญี่ปุ่นจะต้องไม่ได้ค่ะ และถามว่าเงินจำนวนนี้ตั้ง 2,280 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือรายได้ของบริษัทชิปบริษัทเดียวนะคะ มันสำคัญกับญี่ปุ่นไหมใช่ว่ามันสำคัญเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นตอนนี้ไม่ดี ไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันเจ็บแรงขนาดนี้เพราะอะไร
Raising the interest rate from negative 0.1% to a range of 0 to 0.1% doesn't seem like much, but it does put Japan back in line with other economies. We asked at the top that if Japan's negative rates experiment ends, what now?
แต่ถามว่ามีแค่ญี่ปุ่นประเทศเดียวใน G7 เท่านั้นหรอ ไม่ใช่แค่ G7 สิ พันธมิตรของสหรัฐอเมริกา มีแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นหรอ ที่ถ้าไม่ขายชิปให้จีน แล้วจะเดือดร้อนไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามีกราฟนี้จาก Bloomberg ค่ะ ก็คือ Bloomberg เนี่ยเขาได้รวบรวมจำนวนเงินรายได้ทั้งหมดที่พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาทำได้จากการขายชิปให้จีนนะคะ ซึ่งสูงถึง 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และอันดับหนึ่งของกราฟนี้ก็คือญี่ปุ่น รองมาก็คือเกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ สิงคโปร์ แล้วก็สหรัฐอเมริกาเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือรายได้ที่สหรัฐอเมริกากำลังใช้ อำนาจบังคับให้ประเทศพันธมิตรนั้นทิ้งคือไม่ให้ขายชิปให้จีน เพราะอเมริกาบอกว่าการขายชิปให้จีนแล้วทำให้จีนเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาทำเทคโนโลยีให้เท่าสหรัฐอเมริกาได้ มันจะกลายเป็นภัยร้ายแรงถึงตายเหมือนกับส่งอาวุธที่แบบร้ายแรงมากให้กับมือผิดคน เป็นไปได้นะ ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ย แนวคิดของสหรัฐอเมริกาทรายก็ไม่ได้พูดลอยๆนะ วันนี้ Sai Money Monster ก็เลยไปเอาบทสัมภาษณ์ของคุณจีน่าไรมอนโดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สหรัฐอเมริกานะคะที่พูดถึงแนวความคิดของเขาต่อการที่อยากจะให้ชาติพันธมิตรเนี่ยไม่ขายชิปให้จีน แล้วเขามองเห็นว่าการที่จะเสียสละรายได้ตรงนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีกว่าสำหรับธุรกิจของทุกๆคน มาเดี๋ยวเปิดบทสัมภาษณ์ให้ดูเฉยๆจะน่าเบื่อนะคะ เดี๋ยวทรายจะแสดงเป็นผู้สัมภาษณ์ให้ดูด้วย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กับคุณจีน่าไรมอนโดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกากันนะคะ ถึงแนวคิดทัศนคติที่มีกับชาติพันธมิตรที่ อเมริกาบอกว่าควรจะหยุดขายชิปให้กับจีนได้แล้ว ถึงแม้ว่าจะต้องเสียรายได้เป็นหลักพันล้านเลยก็ตาม สวัสดีค่ะคุณจีน่าคำถามแรกนะคะที่อยากจะถามคุณจีน่าไรมอนโดเลยก็คือว่าถามในฐานะบริษัทเอกชน หรือว่าชาติพันธมิตรที่ขายชิปให้กับจีนอยู่แล้วเนี่ยแหละค่ะที่ได้รายได้เป็นหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะว่าถ้าไม่ขายชิปให้จีน แล้วเสียรายได้ ความคิดเห็นของคุณจีน่าเลยคุณจีน่าว่ายังไงคะ
I know there are CEOs of chip companies in this audience who were a little cranky with me when I did that because you're losing revenue. Such is life. Protecting our national security matters more than short-term revenue.
เอางี้ถ้ามันเป็นความมั่นคงของชาติสหรัฐอเมริกา เป็นไปได้ไหมที่เราจะจำกัดแค่บริษัทชิปในสหรัฐอเมริกาแบบ Intel เอาแค่นั้นพอที่ไม่ต้องขายชิปให้จีนจำเป็นไหมที่จะต้องให้ชาติพันธมิตรเนี่ยมาไม่ขายชิปให้จีนด้วยเพราะว่ามันเสียรายได้เยอะมากค่ะ
Every day, China wakes up trying to figure out how to do an end run around our export controls. Every minute of every day, which means every minute of every day we have to wake up tightening those controls and being more serious about enforcement with our allies, with the Dutch, with the Japanese, with the Europeans. We're a couple years ahead of China. No way are we going to let them catch up. We cannot let them catch up.
โอเค ถ้างั้นถามว่าแล้วถ้าชาติพันธมิตร เช่น ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ไม่ยอมหยุดขายชิปให้จีนมันซีเรียสร้ายแรงมากไหมคะ
Supercomputing, AI technology, AI chips in the wrong hands is as deadly as any weapon that we could provide.
โอเค ซีเรียสแหละเข้าใจได้ ถ้างั้นถามคุณไรมอนโดคำถามสุดท้ายเลยนะคะว่า จะทำยังไง อะไรมันคือสิ่งสำคัญกว่าเงินคะ ถ้าเกิดว่าจะต้องจูงใจให้ชาติพันธมิตรเนี่ยไม่อยากขายชิปให้จีนบอกหน่อยเลยค่ะ ว่าอะไรสำคัญกว่ารายได้แบบเป็นพันพันล้านดอลลาร์สหรัฐที่ชาติพันธมิตรเนี่ยจำเป็นจะต้องเสียสละไป
My own view is that industry, newsflash, democracy is good for your businesses. Rule of law here and around the world is good for your businesses. So it might make for a tough quarterly shareholder call, but in the long run, it's worth you working with us to defend our country's national security.
ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าการสัมภาษณ์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัดต่อเพื่อให้มันดูแล้วสนุกเฉยๆ แต่ว่าทรายไม่ได้ตัดต่อเพื่อดัดแปลงเนื้อหาอะไรเลยนะคะ อ่ะที่ว่าไปเนี่ยนะคะว่าสหรัฐอเมริกาบังคับให้ทุกคนเนี่ยหยุดขายชิปให้จีนแล้วก็จะต้องเสียสละรายได้กันแบบเยอะมากๆเลย อันนี้อาจจะทำให้ดูแบบสหรัฐอเมริกาใจร้ายเกินไปหรือเปล่า แล้วมีอะไรมาชดเชยให้ไหม จริงๆ สหรัฐอเมริกาพอจะมีอะไรบางอย่างที่จะมาชดเชยให้นะคะ เป็นข้อตกลงที่ชื่อว่า Chips and Science 2022 นะคะ ที่กำหนดให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้เงินสนับสนุนผู้ผลิตชิป ไม่ใช่แค่ในประเทศนะ แต่ว่านอกประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาด้วย ทั้งให้เปล่าแล้วก็ให้กู้ยืมค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าใครได้เงินสนับสนุนตรงนี้ไปเท่าไหร่บ้าง เริ่มจากบริษัทที่ 1 เลยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกาค่ะ Intel ของสหรัฐอเมริกาได้เงินให้เปล่าบวกเงินกู้ไปทั้งหมด 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ อันดับที่ 2 TSMC จากไต้หวันนะคะ ได้เงินจากโครงการนี้ไปทั้งหมดราวๆ 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ อันดับที่ 3 Samsung ของเกาหลีใต้นะคะ ได้เงินให้เปล่าไปทั้งหมดราวๆ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และ Micron นะคะของสหรัฐอเมริกาก็ได้เงินกู้บวกเงินสนับสนุนให้เปล่ารวมๆ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะใส่สังเกตตรงนี้ 2 บริษัทที่ได้เงินไปเยอะที่สุดก็คือ 2 บริษัทที่มาจากสหรัฐอเมริกาก็คือ Intel บวก Micron นะคะ ได้เงินสนับสนุนจากโครงการนี้ไปมากถึงเกือบๆ 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เขาเรียกว่าเงินสนับสนุนจากรัฐบาลปะคือใช่ subsidies ปะเพราะว่าล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เองเพิ่งเห็นสหรัฐอเมริกาเจเน็ตเยเลนนะออกมาบอกว่า จีนนั้นสนับสนุนอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมากเกินไปจนทำให้เกิดเป็นสินค้าราคาถูกแบบท่วมไปทั่วโลก เอ๊ะ เหมือนกันไหม ที่เขาทำเรามาดูผลกระทบกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าถ้าบริษัทชิปตัดสินใจทำตามสหรัฐอเมริการ่วมสงครามการค้าครั้งนี้โดยที่ไม่ขายชิปให้จีน หรือถ้าเป็นญี่ปุ่นนะ เท่ากับยอมเสียสละรายได้การส่งออกชิปถึง 50% ของประเทศไปนั้น จะมีผลกระทบตามมายังไงบ้าง เราคิดง่ายๆเลยสมมติว่าเราทำธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นขายของทำธุรกิจหรือแม้แต่เงินเดือน ถ้ามันหายไปครึ่งนึงเดือดร้อนไหมเดือดร้อนสิ เพราะว่ารายได้หายไปแต่รายจ่ายเท่าเดิมถูกไหมบริษัทขนาดใหญ่หรือว่าบริษัทขายชิปเขาก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่ารายได้จะต้องหายไปขนาดนั้น 50% ของการส่งออกจะเอาที่ไหนมาทดแทนนะมันจะต้องเกิดเรื่องผลกระทบตามมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นนะจะไม่มีเงินที่เอามาพัฒนาสินค้าใหม่ๆเพราะฉะนั้นวงการชิปอุตสาหกรรมชิปของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะโดนบอนไซก็คือทำให้แคระแกรนอยู่แบบนั้นหรือถ้าแย่ไปกว่านั้นคือถ้าเกิดว่าเงินส่วนนั้นมันเป็นส่วนสำคัญนะ เขาก็จะต้องปรับลดค่าใช้จ่ายถูกไหมเช่น lay off พนักงานก็เท่ากับว่าอุตสาหกรรมชิปเนี่ยถ้าเงินหายไปขนาดนั้นญี่ปุ่นอุตสาหกรรมชิปก็อาจจะเล็กลง แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆก็คือ Semiconductor อ่ะ มันต้องมีวัตถุดิบมันถึงจะทำได้ใช่ไหมจะทำกับข้าวเนี่ยมันก็จะต้องมีข้าวจะทำผัดผักมันต้องมีผักจะทำสเต็กมันต้องมีเนื้อจะทำ Semiconductor มันจะต้องมี Rare earth และถึงแม้ว่าประเทศสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนะคะจะมีเทคโนโลยีในการผลิตชิปที่ดีกว่าจีนก็จริงแต่ตอนนี้คือจีนยืนตบเท้าอยู่นะแล้วถามว่า ลือมีวัตถุดิบแล้วหรือยังโอเคข้อมูลนี้อาจจะทำติ่งสหรัฐอเมริกาดิ้นได้นะคะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า Sai ก็ไม่ใช่ติ่งจีนเหมือนกันไม่รู้จะไปเป็นติ่งจีนทำไมเพราะว่าถ้าบอกว่าให้ Sai ไปอยู่ในชาติคอมมิวนิสต์คือ Sai ก็ไม่เอาแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่จะต้องเล่าแล้วช่องอื่นหรือที่อื่นเขาก็ไม่ค่อยเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ Sai เอามาเล่าให้ฟังไม่ดีหรอเราแบบเปิดใจยอมรับความจริงแบบว่าข้อมูลแล้ว Sai ก็มี reference อ่าน reference ได้เรามาทำให้ติ่งอเมริกาดิ้นตายกันต่อในกราฟต่อไปนี้กันดีกว่าค่ะก็คือส่วนผสมสำคัญของ Semiconductor ก็คือ Rare earth ใช่ไหมคะซึ่งไม่ได้เอามาใช้แค่ทำชิปนะเอามาทำแบบแบตเตอรี่ของ EV ด้วยและไม่ว่าจะด้วยเหตุบังเอิญฟ้ากลั่นแกล้งหรือว่าอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าประเทศที่มี Rare earth มากที่สุดในโลกก็คือจีนตามมาก็คือเวียดนามบราซิลรัสเซียอินเดียฮะ อะไรนะ ขอชื่อประเทศ4ประเทศ เมื่อกี้มี5ประเทศอ๋อตัดเวียดนามออกไปก่อนใช่ปะ ก็คือ4ประเทศจีนรัสเซียบราซิลอินเดีย นี่มัน BRICS Bloc นี่ว่า BRICS อะที่ชอบ de-dollarization ใส่สหรัฐอเมริกาบ่อยๆอะก็คือแปลว่า Rare earth ครึ่งหนึ่งของโลกเลยอยู่กับ BRICS แต่ว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศใน G7 เองเขาก็มี Rare earth นะแต่ว่ามันไม่ถึง 5% ของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นมาค่ะว่าสมมติว่าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเชื่อสหรัฐอเมริกาว่าจะไม่ขายชิปให้จีนแล้วก็ถ้ามันไม่ซับซ้อนอ่ะเขาอาจจะยอมทำตามสหรัฐอเมริกาก็ได้นะญี่ปุ่นนะเพราะว่าเขาก็ไม่น่าจะอยากดื้อขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่า ถ้าญี่ปุ่นไม่ขายชิปให้จีนแล้วจีนบอกว่าถ้างั้นอัวไม่ขาย Rare earth ให้ลื้อ อุตสาหกรรมชิปของญี่ปุ่นมันจะไปทางไหน ไม่ซื้อจากจีนไปซื้อจากที่อื่นต้นทุนมันก็จะแพงมันก็จะทำกำไรไม่ได้เลยทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ญี่ปุ่นนำเข้า Rare earth จากจีนเยอะขนาดไหนนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากปี 2022 นะคะ S&P Global บอกว่าจีนส่งออก Rare earth ไปทั่วโลกทั้งหมด 5,330 ตัน ในจำนวนนั้นนะคะ 71.3% หรือว่า 3,802 ตัน ส่งไปญี่ปุ่นค่ะเท่ากับญี่ปุ่นนำเข้า Rare earth จากจีนมากที่สุดในโลกนี่แหละสงครามการค้าที่เขากำลังทำอยู่สงครามการค้าก็คือสงครามระเบิด supply chain นั่นเองนะคะ ซึ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี่มันคืออุตสาหกรรมที่เขาให้ความสำคัญกันหนักๆสู้กันหนักๆก็คือสงครามในอุตสาหกรรม Semiconductor ก่อนเพราะว่าไม่อยากจะให้จีนเนี่ยมาเทียบทันเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาได้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาก็กังวลว่าจีนจะเอาไอ้เทคโนโลยีตัวนี้ไปทำเป็นแบบ ระเบิดนิวเคลียร์อาวุธรบอะไรที่มันน่ากลัวออกมาแล้วก็จะเอามาสู้กับสหรัฐอเมริกาแต่จริงๆในโลกนี้มันก็ยังมีอีกหลายปัจจัยนะคะที่ว่าทำไมจีนถึงยังไม่ได้สู้กลับอะไรรุนแรงขนาดนั้น แล้วถามว่าสิ่งที่อเมริกาทำอยู่มีส่วนที่จะทำให้โลกมัน ไม่วุ่นวายไหมก็มีค่ะเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องมองดูในฐานะเป็นประเทศเศรษฐกิจเล็กๆประเทศหนึ่งนะคะว่านี่แหละ การถูกระเบิด Supply chain ตัดขาด Supply chain ซึ่งมันมากระทบบ้านเราแน่นอนแล้วในสงครามการค้าเราคงจะไม่ได้เห็นแบบเลือดสาดออกมาแดงฉานขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันเจ็บกว่านั้นคือการถูกกรีดเงินให้มันไหลออกนอกประเทศไปค่ะ